ฮะ ทำไม <laughs> ทำไมล่ะ เออ
เอา อะไรลูก อะไรลูก
อย่าโทรศัพท์
เอาเร็วมามาเลยเอาคุยกับมาต่อดิ ไปคุยกับมาม่าก่อนไหมคุยกับมาม่าก่อน
ทำไม
คุยกับมาม่าต่อไป นี่
อ้าวเราจะไปไหนเนี่ย จะใส่รองเท้านี่จะไปไหน
งอนป้าปาไม่ให้ดูโทรศัพท์ ไปแล้ว
ไปเที่ยวก็ได้
ไปแล้ว ป้าปาไม่ดูโทรศัพท์ไปแล้ว
ไป ไปเลย ไปให้ด้วยเอา ไปให้ด้วย
แต่งเท้านอนเนี่ยเด็ก
เออไปแต่งเท้านอน ใส่เท้าเตรียมตัวนอนใช่ไหม
โอ้เช้าแล้ว
โอ้ ใส่รองเท้าเตรียมตัวนอนใส่ข้างเดียวด้วย ปิดไง อ้าว ปิดแล้วไป
โอ
ข้างเดียวด้วยไงล่ะ
้ข้างเดียวก็เอาเนาะ ข้างเดียวก็เอาเนาะ
ข้าง